พื้นฐานพระอภิธรรม ตอนที่ ห้าสิบแปด ที่มูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนา วันอาทิตย์ที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ท่านอาจารย์คะ ถ้าเจตนาเจตสิกที่เกิดร่วมกับโมหะมูลจิตเป็นเหตุหรือณเหตุ
เป็นณเหตุ เพราะไม่ใช่เหตุเจตนาจะเป็นเหตุไม่ได้เลย
ถ้าเจตนาเจตสิกเกิดร่วมกับโมหะมูลจิตเป็นอเหตุกะหรือสเหตุกะ
ค่ะจะเอาเจตนาที่เกิดกับโมหะมูลจิตแยกไปต่างหากไม่เกิดร่วมกับโมหะเจตสิกไม่ได้ โมหะเจตสิกเกิดร่วมกับโมหะมูลจิตซึ่งก็หมายความว่าต้องเกิดร่วมกับเจตสิกทั้งหมดที่เกิดร่วมกับโมหะมูลจิต เพราะฉะนั้นเจตนาเจตสิกก็เช่นเดียวกับผัสสะเจตสิกเช่นเดียวกับสัญญาเจตสิกที่เกิดกับโมหะมูลจิตนะคะซึ่งต้องเกิดร่วมกับโมหะเจตสิก
อย่างนั้นเราจะกล่าวได้ไหมคะว่าเจตนาเจตสิกที่เกิดร่วมกับโมหะมูลจิตเป็นณเหตุและเป็นสเหตุกะ
ถูกต้องค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
เพราะมีโมหะเจตสิกเกิดร่วมด้วย กับเจตสิกอื่นๆที่เกิดร่วมกับโมหะมูลจิต
ถ้าพูดถึงเจตนาเจตสิกจะรวมถึงเจตสิกเจ็ดตัวที่เกิดร่วมกับจิตใช่ไหมครับ
ค่ะคือไม่ว่าเจตสิกจะมีจำนวนเท่าไหร่ก็ตามที่เกิดกับจิตใดก็ตามนะคะ
ครับ
แล้วก็มีเจตสิกที่เป็นเหตุเกิดร่วมด้วย จิตเจตสิกอื่นที่ไม่ใช่เหตุ ก็จะต้องมีเหตุนั้นเกิดด้วยใช่ไหมคะ ไม่ใช่แยกเหตุออกไปต่างหาก เพราะว่าโมหะเจตสิกเวทนาเจตสิกสัญญาเจตสิกเอกคตาเจตสิกเกิดร่วมกับจิตหมดเลย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นสำหรับตัวจิตเป็นสเหตุกะแน่แน่นอนเพราะว่ามีโมหะเจตสิกเกิดร่วมด้วยนะคะแต่เวลาพูดถึงเจตสิกอื่นเขาก็มี เจตสิกที่เป็นเหตุเกิดร่วมด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเจตสิกอื่นที่เกิดกับ จิตที่มีเหตุเกิดร่วมด้วยก็ต้องเป็นสเหตุกะหรือถ้าแยกเฉพาะเจตสิกคือไม่พูดถึงจิตเลยนะคะเจตสิกใดก็ตามที่มีเหตุหกเกิดร่วมด้วย เจตสิกนั้นก็เป็นสเหตุกะ เพราะฉะนั้นเรามาพิจารณาถึงเจตสิกอื่นๆเจตสิกทั้งหมดที่เกิดกับอกุศลจิตคือโมหะมูลจิตนะคะพิจารณาถึงเจตสิกทั้งหมดที่เกิดกับโมหะมูลจิตก็จะดูว่าเจตสิกอื่นๆที่ไม่ใช่เหตุ เกิดร่วมกับเหตุ และตัวเหตุก็เกิดร่วมกับเจตสิกอื่น แต่ว่าตัวเหตุคือโมหะเหตุ เพราะเหตุว่าโมหะมูลจิตมีเหตุเกิดร่วมด้วยเพียงเหตุเดียว ไม่มีโลภะเจตสิก ไม่มีโทสะเจตสิกเกิดร่วมด้วยนะคะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นโมหะมูลจิตเนี่ยค่ะ ก็จะมีโมหะเหตุเพียงเหตุเดียว เรียกว่าเอกเหตุ
ครับ
เอกเหตุเนี่ยนะคะเหตุเดียว
ครับ
เพราะฉะนั้นสำหรับโมหะเจตสิกที่เกิดกับโมหะมูลจิต จะไม่มีเหตุอื่นมาเกิดกับตัวเขาเลย ตัวเขาเป็นเหตุเดียวที่เกิดกับจิตนั้นเป็นโมหะมูลจิต เพราะว่ามีเหตุเหตุเดียว เพราะฉะนั้นตัวโมหะเจตสิกเนี่ยค่ะ ตัวเขาเนี่ยเป็นอเหตุกะ เพราะเจตสิกใดๆก็ตามที่ไม่มีเหตุเกิดร่วมด้วย เจตสิกนั้นเป็นอเหตุกะ เมื่อโมหะเจตสิกที่เกิดกับโมหะมูลจิตไม่มีเจตสิกที่เป็นเหตุเกิดร่วมด้วย โมหะเจตสิกนั้นจึงเป็นอเหตุกะ แต่ถ้าเป็นเจตสิกอื่นนะคะ ผัสสะเวทนาสัญญาเจตนาเอกคตาชีวิตินทรีย์มนสิการะ เจตสิกอื่นที่ไม่ใช่เหตุ มีโมหะเจตสิกเกิดร่วมด้วย ในขณะที่โมหะมูลจิตเกิด เพราะฉะนั้นเจตสิกอื่นเป็นสเหตุกะ เพราะเหตุว่ามีโมหะเจตสิกเกิดร่วมด้วย คือแยกออกไปค่ะ
ครับขอบคุณครับ
แยกจิตกับเจตสิก
ในอกุศลจิตจะไม่มีติเหตุใช่ไหมคะ
ค่ะไม่มีสามเหตุค่ะ
เมื่อกี้ท่านอาจารย์บอกว่ามีประโยชน์ไหมคะที่รู้เรื่องนี้ขอทราบประโยชน์ด้วยค่ะ
ค่ะ รู้ความต่างว่าจิตมีหลายประเภท ไม่ใช่มีจิตประเภทเดียว และถ้าเป็นจิตที่ไม่ประกอบด้วยเหตุ ก็จะไม่ทำให้เกิดมั่นคงที่จะสืบต่อไปอีกยาวนานที่จะทำให้เกิดผล เพราะว่าไม่มีเหตุเกิดร่วมด้วย ใช่ไหมคะ ไม่มีโลภะเจตสิกโทสะเจตสิกเกิด คิดถึงสภาพของจิตนะ ไม่มีโมหะเจตสิกเกิด ขณะนั้นเป็นโสภณะนะคะ ถ้ามีเจตสิกที่เป็นโสภณะเจตสิกเกิดร่วมด้วย เพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะเนี่ยค่ะ เราก็อาจจะเข้าใจไปตามลำดับได้นะคะ ว่าเราอาจจะพูดถึงโดยโสภณะและอโสภณะ ง่ายมาก คือว่า จิตใดก็ตามที่มีโสภณะเจตสิกเกิดร่วมด้วย จิตนั้นเป็นโสภณะจิต ถือเจตสิกที่เกิดร่วมด้วยนะคะ เพราะว่าตัวจิตเป็นปัณฑระ ตัวเขาไม่มีอะไรเลยที่จะเป็นกุศลและอกุศล นอกจากจะมีสภาพธรรมะอื่นเกิดร่วมด้วย เพราะฉะนั้นขณะใดก็ตามนะคะ จิตที่มีโสภณะเจตสิกเกิดร่วมด้วย เป็นโสภณะจิต และจิตใดก็ตามที่ไม่มีโสภณะเจตสิกเกิดร่วมด้วย จิตนั้นเป็นอโสภณะทั้งหมด ไม่ยกเว้นเลย ไม่ว่าจะเป็นจิตใดก็ตาม
งั้นวันวันสึกจะมันเป็นอโสภณะทั้งนั้นนะ
กำลังนั่งอยู่และกำลังเข้าใจนี่โสภณะค่ะขณะใดที่เข้าใจ
คงคงไม่มากเพราะบางอย่างนี่ก็มานะเข้ามาอยู่ในนี้เลยว่าโอ้นี่เรารู้นะเรารู้เนี่ยมานะมันก็เกิด
ค่ะ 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 นี่คือประโยชน์มหาศาลนะคะที่จะเห็นมานะ เพราะว่ามานะเนี่ยเห็นยากเราจะเห็นมานะหยาบหยาบมานะละเอียดอรหัตตมรรคละและของเรานี่ละเอียดถึงระดับนั้นหรือเปล่า ยังใช่ไหมคะแต่ก็ยังพอเห็นได้เพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะเนี่ยค่ะจุดประสงค์คือ เข้าใจสภาพธรรมะ ไม่ใช่เรียนแล้วก็จำโดยที่ว่าไม่เข้าใจในเหตุผลหรือว่าในลักษณะของสภาพธรรมะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นความเป็นธรรมะยิ่งขึ้นนะคะว่าหลากหลาย มีทั้งจิตที่ประกอบด้วยเหตุและมีทั้งจิตที่ไม่ประกอบด้วยเหตุแล้วก็มีจิตที่ประกอบด้วยโสภณเหตุ ต่อไปก็จะทราบมากขึ้นในเรื่องของความเป็นอนัตตาของธรรมะ
ขอเรียนถามอาจารย์ค่ะ โมหะเจตสิก
เจตสิก
ตัวก็เองนี่คือ จะเป็นณเหตุคือไม่มีเหตุเกิด
อันนี้ไม่ถูกต้องนะคะโมหะเจตสิกถ้าเป็นตัวเขาเองจะเป็นณเหตุใช่ไหมคะเข้าใจไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะไม่ได้เลยค่ะเพราะเหตุว่าสภาพธรรมะที่เป็นเหตุ ปรมัตถธรรมทั้งหมดพูดถึงสภาพธรรมะทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะที่เป็นเหตุมีเพียงหกเจตสิก คือโลภะเจตสิกหนึ่งโทสะเจตสิกหนึ่งโมหะเจตสิกหนึ่งเป็นอกุศลเหตุโมหะไม่มีทางจะเป็นณเหตุเลย โลภะก็ไม่มีทางเป็นณเหตุ โทสะก็ไม่มีทางเป็นณเหตุเพราะเขาเป็นเหตุเพราะฉะนั้นเหตุเนี่ยจะคู่กับณเหตุ สภาพธรรมะที่เป็นเหตุนะคะกับสภาพธรรมะที่ไม่ใช่เหตุถ้าสภาพธรรมะที่ไม่ใช่เหตุก็เป็นณเหตุ
แต่ถ้าเกิดเป็นโมหะมูลจิตนี่ก็จะมีสาเหตุกะเกิดร่วมด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะโมหะมูลจิตมีเหตุเกิดร่วมด้วยหรือเปล่าคะ
มีค่ะ
มีเหตุนั่นคืออะไร
โมหะเจตสิกค่ะ
โมหะเจตสิกเพราะฉะนั้นโมหะมูลจิตเป็นอเหตุกะหรือสเหตุกะ
เป็นสาเหตุกะ
เป็นสเหตุกะ คำถามจากคุณจรัญจากสิงคโปร์ค่ะ คือถามถึงเรื่องของเหตุเนี่ยนะคะว่าเราพูดกันเรื่องอกุศลเหตุและกุศลเหตุจะพูดเรื่องอัพยากตะเหตุด้วยได้ไหมนะคะเพราะเหตุว่า ทรงจำแนกหลายนัยยะนะคะเช่นถ้ากล่าวถึงธรรมะโดยนัยยะสามก็จะมีกุศลธรรมอกุศลธรรมและอัพยากตะธรรม ก็มีกุศลธรรมต้องเป็นกุศลคือเป็นเหตุที่จะให้เป็นกุศลกรรมเกิดผลเป็นกุศลวิบากนะคะแล้วอกุศลกรรมหรือว่าอกุศลธรรมหรืออกุศลจิตก็ได้นะคะซึ่งก็เป็นเหตุที่ไม่ดีที่จะให้เกิดอกุศลวิบาก เพราะฉะนั้นสำหรับธรรมะอื่นทั้งหมดที่ไม่ใช่กุศลและอกุศลเป็นอัพยากตะนี่เป็นการแสดงธรรมะทั้งหมดคือปรมัตถธรรมนี่นะคะโดยอีกนัยยะหนึ่งคือโดยจัดประเภทเป็นหมวดสามได้แก่กุศลธรรมหนึ่งอกุศลธรรมหนึ่งอัพยากตะธรรมหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็จะจำแนกได้ว่าธรรมะที่เป็นอกุศลเช่น อกุศลเหตุ ซึ่งเกิดกับอกุศลจิต ทำให้จิตและเจตสิกที่เกิดร่วมกันทั้งหมดเป็นอกุศล นั่นก็คืออกุศลธรรม และสำหรับกุศลธรรมก็ได้แก่โสภณเจตสิกเจตสิกฝ่ายดีที่เกิดร่วมกับจิตที่เป็นเหตุที่จะทำให้เกิดผล เพราะฉะนั้นจึงทำให้จิตนั้นเป็นกุศลธรรมรวมทั้งเจตสิกที่เกิดร่วมกันทั้งหมดก็เป็นกุศลธรรมด้วย ผัสสะเจตสิกที่เกิดกับอกุศลจิตเป็นอกุศล ผัสสะเจตสิกที่เกิดกับกุศลเป็นกุศล เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า มีสภาพธรรมะที่เป็นเจตสิกที่เกิดได้ทั้งกับจิตที่เป็นกุศลและจิตที่เป็นอกุศล เมื่อเกิดกับอกุศลก็เป็นอกุศลเมื่อเกิดกับกุศลซึ่งเป็นเหตุก็เป็นกุศล สำหรับธรรมะอื่นนอกจากนี้เป็นอัพยากตะเพราะฉะนั้นวิบากจิตชาติสี่ที่เราเรียนแล้วนะคะวิบากจิตกิริยาจิตวิบากเจตสิกที่เกิดร่วมกับวิบากจิตกิริยาเจตสิกที่เกิดร่วมกับกิริยาจิตเพราะว่าจิตเป็นอย่างไรเจตสิกที่เกิดร่วมด้วยต้องเป็นอย่างนั้นจิตเป็นกุศลจะให้อกุศลเจตสิกหรือว่าเจตสิกที่เกิดร่วมด้วยเป็นอกุศลไม่ได้จิตเป็นวิบากจะให้เจตสิกที่เป็นกุศลที่เป็นเหตุเกิดร่วมด้วยก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อจิตเป็นอย่างไรโดยปัจจัยคือกรรมปัจจัยเนี่ยค่ะก็ทำให้ทั้งจิตและเจตสิกที่เกิดร่วมกันเป็นวิบากทั้งจิตและเจตสิก เพราะฉะนั้นสำหรับธรรมะอื่นทั้งหมดที่ไม่ใช่กุศลและอกุศลนะคะเป็นอัพยากตะ ถ้ากล่าวถึงจิตวิบากจิตและวิบากเจตสิกกิริยาจิตและกิริยาเจตสิกเป็นอัพยากตะเพราะอะไรเพราะไม่ใช่กุศลและอกุศล คำตอบก็คือเมื่อจัดประเภทเป็นกุศลธรรมอกุศลธรรมและอัพยากตะธรรม ธรรมะใดที่ไม่ใช่กุศลไม่ใช่อกุศลเป็นอัพยากตะทั้งหมดนะคะนี่กล่าวถึงจิตและเจตสิกรูปเป็นกุศลได้ไหมคะ ไม่ได้เป็นอกุศลได้ไหมคะไม่ได้เพราะฉะนั้นรูปเป็นอัพยากตะ นิพพานเป็นกุศลได้ไหมคะ ไม่ได้เป็นอกุศลได้ไหมคะไม่ได้เพราะฉะนั้นนิพพานก็เป็นอัพยากตะ เพราะฉะนั้นที่ถามว่าเหตุเป็นอัพยากตะมีไหม ก็คือเหตุเจตสิกที่เกิดกับอกุศล คืออกุศลเจตสิกที่เป็นเหตุเกิดกับจิตที่เป็นอกุศลก็เป็นอกุศลธรรม โสภณเจตสิกที่เป็นเหตุที่เป็นโสภณะเกิดกับกุศลก็เป็นกุศลธรรมนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ จิตและเจตสิกก็เป็นอัพยากตธรรม ด้วยเหตุนี้นะคะ อะโลภะเจตสิก อะโทสะเจตสิก อะโมหะเจตสิก ที่เกิดกับกุศลจิตเป็นกุศล แต่ว่าอะโลภะเจตสิก อะโทสะเจตสิก อะโมหะเจตสิก ที่เกิดกับวิบากก็เป็นวิบาก และก็อะโลภะเจตสิก อะโทสะเจตสิก อะโมหะเจตสิก ที่เกิดกับกิริยา ก็เป็นอัพยากตะ ด้วยเหตุนี้นะคะ เหตุสามคืออะโลภะอะโทสะอะโมหะ เป็นกุศลก็ได้ เป็นอกุศลก็ได้ เป็นวิบากก็ได้ ถ้าเกิดกับจิตที่เป็นกุศล เจตสิกที่เป็นเหตุก็เป็นกุศล ถ้าเกิดกับจิตที่เป็นวิบากและกิริยา เจตสิกที่เป็นเหตุที่เกิดร่วมด้วยก็เป็นอัพยากตะ ไม่ยากหรอกค่ะ ยากที่ชื่อเท่านั้นเองนะคะ ถ้าจำกุศลและอกุศล แล้วก็รู้ว่าธรรมะอื่นใดที่ไม่ใช่กุศลและอกุศลแล้วเป็นอัพยากตะทั้งหมด เพราะฉะนั้นก็รวมทั้งเจตสิกฝ่ายดี ซึ่งเป็นได้ทั้งกุศลหรือวิบากหรือกิริยา ขณะใดที่เป็นกุศลก็ไม่ใช่อัพยากตะ แต่ขณะใดที่เป็นวิบากกิริยา ซึ่งไม่ใช่กุศลก็ต้องเป็นอัพยากตะ สำหรับอกุศลและเจตสิกนะคะเป็นอัพยากตะไม่ได้ เพราะเหตุว่าเมื่อเกิดแล้วต้องเป็นอกุศลทุกครั้ง เพราะฉะนั้นสำหรับอกุศลและเจตสิกเนี่ยค่ะ ไม่เป็นอัพยากตะ แต่สำหรับโสภณเจตสิก ที่เกิดกับวิบากและกิริยาเป็นอัพยากตะ ถ้าเกิดกับกุศลจิตก็เป็นกุศล
ความเข้าใจผมคือว่าคำว่ามูลจิตคือจิตที่มีตัวเจตสิกอื่นมาเป็นมูลหรือมาเป็นเหตุ เช่นอย่าง โมหะมาร่วมกับ
โลภะได้ค่ะ
โลภะเรียกว่าโลภะมูลจิตถูกไหมฮะ
แต่จิตค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
เพราะถ้าไม่มีเหตุก็เป็นกุศลไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดกับวิบากก็ไม่ใช่กุศล ถ้าเกิดกับกิริยาก็ไม่ใช่กุศล
ณเหตุเป็นอเหตุกะได้ไหม
ก็ต้องเข้าใจใช่ไหมครับว่าณเหตุเนี่ยหมายถึงว่าไม่ใช่เหตุเพียงว่าเราไม่ได้กล่าวถึงเป็นสัตว์บุคคลต่างๆแต่เรากล่าวถึงเรื่องของปรมัตถธรรมถ้ากล่าวถึงว่าณเหตุก็หมายถึงต้องเป็นธรรมะสิ่งที่มีจริงๆที่ไม่ใช่เหตุ โลภะเหตุเป็นอเหตุกะได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ครับไม่ได้เพราะว่าต้องมีโมหะเหตุเกิดร่วมด้วยแน่นอน โทสะเหตุเป็นอเหตุกะได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ เพราะว่าต้องมีโมหะเหตุเกิดร่วมด้วย โมหะเหตุเป็นอเหตุกะได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้ และก็ไม่ได้ด้วยนะครับ ถ้าโมหะเหตุเกิดกับโลภะหรือว่าโทสะจะเป็นอเหตุกะไม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดกับโมหะมูลจิตก็เป็นอเหตุกะ เพราะเหตุว่าไม่มีเหตุเจตสิกอื่นเกิดร่วมด้วย แต่ถ้าเป็นโสภณเหตุ อโลภะเหตุเป็นอเหตุกะได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ ต้องมีอ
เหตุ
โทสะเหตุเกิดร่วมด้วยทุกครั้งขณะเมื่ออโลภะเกิดขึ้น อโทสะก็เช่นเดียวกัน อโมหะก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดขึ้นเมื่อไรต้องมีเหตุเจตสิกที่เป็นโสภณะเกิดร่วมด้วย เรียนท่านอาจารย์มีอะไรตรงนี้ครับ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วไม่ยากเลย เพราะเหตุว่าคำว่าเหตุเนี่ยก็แสดงชัดอยู่แล้วนะคะว่าได้แก่เจตสิกหกใช่ไหมคะธรรมะทั้งหมดเนี่ยค่ะไม่เปลี่ยนแปลงเลย ถ้าเข้าใจว่าเจตสิกหกเป็นเหตุธรรมะอื่นทั้งหมดเป็นณเหตุคือไม่ใช่เหตุ อันนี้ค่ะก็เป็นหลักที่จะทำให้เราเข้าใจความหมายนะคะ เมื่อเข้าใจความหมายแล้วเราก็สามารถจะคิดเอง ไม่ว่าคำถามนั้น จะเป็นคำถามอย่างไรก็ตามก็สามารถที่จะคิดได้นะคะ ก็มีอีกสองคำเหมือนกันค่ะ คือสเหตุกะ นี่ไม่ใช่เหตุกับณเหตุนะคะ แต่หมายความถึงสภาพธรรมะที่มีเหตุเจตสิกเกิดร่วมด้วย จึงใช้คำว่าสเหตุกะ และถ้าสภาพธรรมะใดไม่มีเหตุเจตสิกเกิดร่วมด้วย สภาพธรรมะนั้นก็เป็นอเหตุกะ ถ้ามีความเข้าใจมั่นคงจะไม่สับสนเลย ไม่ว่าคำถามนั้นจะถามยังไง กลับไปกลับมายังไงนะคะ เช่น ณเหตุ เป็นอเหตุกะได้ไหม เราก็ต้องคิดว่าณเหตุมีอะไรบ้าง ใช่ไหมคะ จิต ไม่ใช่เจตสิกหกเป็นณเหตุ เพราะฉะนั้นจิตจะมีเหตุเจตสิกเกิดร่วมด้วยได้ไหม เวลาที่จิตเกิดร่วมกับโลภะนะคะ จิตนั้นก็เป็นสเหตุกะ เกิดร่วมกับโทสะก็เป็นสเหตุกะ เกิดร่วมกับโมหะก็เป็นสเหตุกะ เกิดร่วมกับฝ่ายโสภณเหตุก็เป็นสเหตุกะ คือค่อยๆคิดค่อยๆไตร่ตรองนะคะ ก็จะไม่สับสน นี่เป็นเรื่องของจิต แต่ถ้าจิตขณะใดไม่มีเหตุเจตสิกหกเกิดร่วมด้วย จิตนั้นก็เป็นอเหตุกะ พอพ้นเรื่องจิตไปก็คิดเรื่องเจตสิกอีกก็ได้ใช่ไหมคะ ก็ค่อยๆเข้าใจไปค่ะ ขณะนี้ทุกคนกำลังเดินทางหรือเปล่าคะ นั่งอยู่ที่นี่ จิตแต่ละขณะเกิดแล้วดับ ไม่ยั่งยืนเลยนะคะ เกิดขึ้นอีกก็ดับอีกนะคะ แล้วก็จิตหนึ่งขณะก็ต้องมีอารมณ์เฉพาะของตนของตนด้วย ขณะที่กำลังศึกษาเนี่ยค่ะ เราก็อาจจะคิดไตร่ตรองได้หลายอย่างนะคะ ถ้าเราทราบว่าเราศึกษาสิ่งที่กำลังปรากฏให้มีความเข้าใจในสิ่งนั้น เพราะว่าผู้ที่ตรัสรู้ทรงแสดงว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา แต่สิ่งนี้ยังไม่เป็นกับเรา เพราะฉะนั้นเราเริ่มตั้งแต่การฟังในเหตุในผลนะคะ เพื่อที่จะเข้าใจขึ้นถึงความหมายของสภาพธรรมะที่ไม่ใช่ตัวตน เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ มีสภาพธรรมะที่เกิดดับ สิ่งที่เกิดแล้วดับแล้วโดยไม่รู้ก็กลับคืนมาไม่ได้เลย สิ่งที่กำลังมีในขณะนี้ก็เกิดดับ ถ้ายังไม่รู้อีกก็ผ่านไปอีก แต่ว่าก็ยังมีสิ่งที่จะเกิดแล้วก็ดับข้างหน้า ซึ่งขณะนี้นะคะ จิตแต่ละขณะซึ่งเกิดดับเหมือนเดินทางไปสู่ความเข้าใจสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ ตั้งแต่ขั้นฟังนะคะ ถ้าไม่มีขั้นฟังไม่มีทางที่จะรู้เลยว่าไม่ใช่เรา แม้จะกล่าวว่าจิตมีขณะนี้มี แต่ถ้าไม่อาศัยแต่ละขณะที่สะสมความเห็นถูก ความเข้าใจถูกในเรื่องของจิตนะคะ ยังไงยังไงคนอื่นจะกล่าวว่าจิตเป็นอนัตตา แต่สำหรับผู้ที่ปัญญาไม่ถึงระดับนั้น ก็จะต้องเห็นว่าจิตยังคงเป็นอัตตา หรือยังเป็นเราอยู่ เพราะฉะนั้นเมื่อทราบว่าจุดหมายปลายทางนะคะ ที่เราได้ฟังเรื่องของสภาพธรรมะ ก็เพื่อวันหนึ่งจะถึงการรู้แจ้งลักษณะของสภาพธรรมะที่ไม่ใช่ตัวตนได้จริงๆ โดยอาศัยการที่ค่อยๆอบรมความรู้ความเข้าใจ สิ่งที่กำลังมีกำลังปรากฏนะคะ ให้รู้ว่าเป็นธรรมะที่ทรงแสดงไว้โดยประการต่างๆ ได้สนทนากับท่านผู้หนึ่ง เป็นชาวอเมริกันที่อยู่ที่ประเทศมาเลเซีย เขาศึกษาอภิธรรมนะคะ มากทีเดียวค่ะแต่ว่าในที่สุดเมื่อสนทนากันเสร็จแล้วก็ถามคำถาม ซึ่งเขาไม่เคยคิดนะคะ ถามว่าธรรมะอยู่ที่ไหน เขาเรียนเรื่องจิตประเภทต่างๆ เรียนเรื่องเจตสิกเรื่องอะไรทั้งหมดนะคะ แต่ถามเขาว่าธรรมะทั้งหมดที่เขาเรียนเนี่ยมีจริงๆ แล้วอยู่ที่ไหน ถ้าศึกษาเพียงตัวหนังสือจะไม่ทราบเลยค่ะ ขณะนี้เป็นธรรมะ ไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยทุกขณะเป็นธรรมะทั้งหมดถ้ามีความเข้าใจนะคะ เขาก็จะรู้ได้ว่าสิ่งที่เขาเรียนกำลังเรียนเพื่อเข้าใจสิ่งที่มีจริงๆ แต่ว่าเป็นปัญญาอีกระดับหนึ่ง ซึ่งกว่าจะเกิดก็ต้องอาศัยปัญญาที่เกิดจากการฟังเข้าใจ เพราะว่าถ้าไม่มีการฟังเข้าใจเลยสักนิดเดียวที่จะไปประจักษ์แจ้งว่าเห็นขณะนี้เกิดระดับและไม่ใช่เรา เป็นสภาพรู้เป็นธาตุรู้ ซึ่งต่างกับสิ่งที่กำลังปรากฏทางตา ซึ่งเราจะได้ยินตลอดเวลานะคะเป็นการค่อยๆน้อมไป ด้วยความเข้าใจ แต่ไม่ใช่ด้วยความเป็นเราที่พยายามสุดขีดเลย ที่จะทำอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อที่จะให้ประจักษ์แจ้งการเกิดดับของสภาพธรรมะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าสภาพธรรมะที่ประจักษ์แจ้งนะคะ ไม่ใช่เราค่ะ เป็นโสภณธรรม เป็นปัญญาเจตสิก เป็นความเข้าใจที่ค่อยๆตรง ค่อยๆสมบูรณ์ขึ้นนะคะ ที่จะรู้ว่าขณะนี้เองที่กำลังฟัง ถ้ามีความเข้าใจเพียงพอ สติสัมปชัญญะนี่ค่ะ เกิดได้ เพราะว่าสิ่งนี้มีกำลังมีอยู่ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าถ้าขณะใดที่หลงลืมสติ สติสัมปชัญญะไม่เกิด คือไม่รู้ตรงลักษณะของสภาพธรรมะ หรือไม่รู้ที่ลักษณะหนึ่งลักษณะใด ขณะนั้นก็เหมือนกับล่องลอยอยู่ในทะเลชื่อ เพราะเหตุว่าจากขณะที่เป็นภวังคจิต ไม่รู้อะไรเลยทั้งสิ้น แล้วมีสิ่งที่ปรากฏแล้วไม่รู้ เหมือนวันนี้หรือวันก่อนๆก็ตามแต่นะคะ เราลอยอยู่ในทะเลชื่อนานเท่าไหร่ จนกว่าจะค่อยๆเข้าใจจริงๆว่าแท้ที่จริงแล้วนะคะ ทั้งหมดที่เราเคยทรงจำไว้ว่าเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ แล้วก็คิดไปต่างๆนานาเรื่องสิ่งนั้นสิ่งนี้ ก็คือชั่วขณะที่ไม่ใช่ภวังคจิต นี่คือความต่างกันของจิตที่เป็นภวังค์คือขณะที่ไม่รู้อะไรเลย เพราะฉะนั้นขณะนี้ค่ะ เห็นต้องไม่ใช่ภวังคจิต แต่ว่าไม่รู้ความจริง ก็จะเข้าใจความหมายของอวิชชาโอคะ ห้วงน้ำใหญ่คืออวิชชา มิฉะนั้นก็เป็นเพียงชื่อใช่ไหมคะ กามโอคะ ความติดข้องในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ยึดมั่นในกาม เป็นห้วงน้ำที่กว้างใหญ่ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ ถ้าไม่มีอวิชชา อย่างอื่นก็มีไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นขณะนี้นะคะ ทุกคนกำลังที่จะเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะที่มีนะคะ จากขั้นการฟัง การไตร่ตรอง แล้วก็ทรงแสดง อนุเคราะห์โดยประการทั้งปวง แม้แต่จิตเนี่ยค่ะ ให้เห็นตามความเป็นจริงว่าขณะนี้ มีจิตหลายชาติ ใช่ไหมคะ คือมีทั้งกุศลจิต อกุศลจิต วิบากจิต กิริยาจิต ถ้าไม่เรียนเราจะตอบได้ไหมคะอย่างนี้ ว่าจิตขณะนี้มีหลายชาติ กุศลจิตก็มี อกุศลจิตก็มี วิบากจิตก็มี กิริยาจิตก็มี ถ้าไม่เรียนเราก็พูดถึงกุศลอกุศล แล้วก็พูดถึงวิบาก แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ใช่ไหมคะ แต่ถ้าศึกษาแล้วก็มีความตรงที่จะรู้ว่าที่วิบากไม่ใช่เรา ก็เป็นเพราะเหตุว่า วิบากเป็นผลของกรรม กรรมคือการกระทำนะคะ ซึ่งมีทั้งกุศลกรรมและอกุศลกรรม